วันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติได้เสนอกฎหมายพระราชบัญญัติสัมปทามิตค่ะ หรือเราเรียกว่าพระราชบัญญัติสุรารวมไทยนะคะ เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นประโยชน์กับเกษตรกรรวมทั้งผู้ที่ทำสุราพื้นบ้านค่ะ
ก็ขอบคุณทางสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรครัฐบาลทุกพรรคนะครับที่ช่วยกันผ่านกฎหมายของสุรารวมไทยในคราวนี้ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีความแตกต่างนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรก ที่เราจะนำสินค้า เกษตรแปรรูปเป็นสุราแล้วให้พี่น้องประชาชนทำได้โดยการรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน อันนี้คือการลดการผูกขาดที่แท้จริงครับ ปัจจุบันเนี่ย คนเล็กคนน้อยทำไม่ได้นะครับ ต้องมีกำลังการผลิตถึง สามหมื่น ลิตรต่อวัน ถึงทำเหล้าได้เหล้าสีนี่ทำไม่ได้เลยท่านก็จะเห็นสุราพื้นบ้านส่วนมากเป็นสีขาว แต่ของร่างสุรารวมไทยเนี่ยเราจะให้เหล้านั้นสามารถเป็นสีได้ แล้วก็สามารถ เอาผลผลิตทางการเกษตรใครมีสับปะรด เอาสับปะรดมาแปลงเป็นบรันดีไทยได้ มีส้ม อย่างจังหวัดแพร่ของแม่เลี้ยงติ๊กนะครับส้มเนี่ยจะเพิ่มว่าคุณค่าขึ้นเยอะเลยครับเพราะนำมาเป็นเหล้ายูสุได้ เมื่อก่อนนี้ตั้ง สามหมื่น ลิตรต่อวันนะครับคราวนี้วิสาหกิจชุมชนคนตัวเล็กตัวน้อยจะมีโอกาส แปรรูปสินค้าเกษตรนี่คือเรื่องใหญ่และลดทุนผูกขาดที่สำคัญครับ ร่างฉบับนี้ไม่มีการทำลายกลไกการตลาด คือเราไม่เอาของดีและของไม่ดีมาปนกัน ถ้าเราปล่อยให้เกิดมีการ ต้มได้ที่บ้าน มีการรั่วไหลของ ของที่ไม่ดีมาปนกับของดีสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นคือราคา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผลิตโดยคนไทยอันใหม่ที่สร้างเนี่ยนะครับราคาจะตกครับหลักการของรวมไทยสร้างชาติเราจะทำให้ เกษตรกรการรวมกลุ่มของพี่น้องมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นผลิตเหล้าสีสู้ทุนผูกขาดได้นี่คือหัวใจและตลาดเสรีจะเกิดขึ้น และไม่ทำลายกลไกตลาดโดยเอาของดีและไม่ดีมาปนกัน
ก็วันนี้ มีการโหวตครับสามร่างด้วยกัน ก็เป็นในร่างของรวมไทยสร้างชาติ เป็น สุรารวมไทย แล้วก็สุราก้าวหน้าของพรรคประชาชน แล้วก็ของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยกับของเราสุรารวมไทยเนี่ย มีความคล้ายกัน ครับแต่ ของพรรคประชาชนหรือสุรา ก้าวหน้า นะครับมันจะมีในเรื่องหลักการที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน นั่นก็คือในเรื่องของ ถ้าผลิตเพื่อการค้าเนี่ยขออนุญาตแต่ถ้าผลิตเองที่บ้านเนี่ยนะครับไม่ต้องขออนุญาต ซึ่งพรรคของเรารวมไทยสร้างชาติ ก็มีความกังวลต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพรรคของเราเนี่ย เรื่องการผูกขาดนะครับเรื่องของนายทุนเนี่ยเราทลายหมดสิ้นแน่นอน เพราะเรา เอาประชาชนเป็นที่ตั้งครับแต่ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยต่อชีวิต ของพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องมาก่อนต้องรอบคอบออกกฎหมายนี่ต้องมีวุฒิภาวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งจำเป็นมากๆนะครับในการที่จะออกกฎหมายเพื่อที่จะบังคับใช้ นะเหมือนยกตัวอย่างครับเรื่องของเอ่อ เหล้าที่คลัสเตอร์ยาดองนะครับนั่นก็คืออีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเลยนะครับก็สิ่งเหล่านี้นะครับที่เราจะต้องทำมันอย่างรัดกุมไม่ใช่แค่ชีวิตของประชาชนเท่านั้นนะครับยังมีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอีก นะสิ่งแวดล้อม นะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพ ล่าสุดครับผมไปมาลงพื้นที่ เหมือนคนที่แอบทำเหล้าบางทีเนี่ย ทำเนี่ยยังไม่ครบอายุเลยครับก็เอาออกมาแอบคงแอบขายกันแล้วซึ่งเรื่องเหล่านี้ครับจะต้องไม่เกิดขึ้นในสังคมไทยเด็ดขาดนะครับ